บูชาด้วยดอก มณฑาทิพย์ ธูปประทีปเทียนทอง เมื่อคืนเพ็ญ เดือนผ่อง กลางเดือน12คืนเพ็ญ พุทธศักราช200ขอนำเรื่องถอยย้อนหลัง พวกเราสดับ รับฟัง ถึงรุ่นหลัง ลาเลน ก่อนพระพุทธศาสนา จะเข้ามา สู่ไทย มีองค์เถระ พระผู้ใหญ่ เผยแพร่ให้ไทยพบเห็น มีโสนะ อุตระ เป็นนวกะ นำพา ได้สืบทอดพระศาสดา พระองค์อาสาวิ่งเต้นพ.ศ. 1826มีผู้หยิบยก บัญญัติ องค์เรวดี นพมาศ ผู้นำชาติชี้เช่น จัดงานฉลอง จอมเปลียง เป็นงานเสียงบูชาน้ำเพ็ญเดือน12 15 คำไม่ได้กระทำกันเล่นๆได้ จัดกระทำนำทุกปีได้จัดพิธี งานฉลอง จัดรูปกระทง เป็นวงใบตองมีแสงเทียนส่องเครื่องเส้น จึงเป็นนิทัศ สถาน สู่ปัจจุบัน สมัย ลมโพ สุโขทัย นั้นจึงยิ่งใหญ่ กว่าเขมร มโนกรรม วจีกรรม ที่ลูกกระทำเข้าไว้ ขอบาปจงล้าง ละลาย อย่ามากล้ำกลายให้เห็น เพราะเดือน11น้ำนอง เดือน12น้ำจึงเรามารวมกลุ่มชุมนุมเพลิง จัดงานเรื่อนเลิงมาเล่น
เข้าไปข้างในเลย
จงสามัคคี เถิดพี่และน้อง กลางเดือน12คืนเพ็ญ
ทรงเจริญพระเจ้าค่ะ
เป็นโอกาสเป็นจังหวะของพวก
เฮ้ยใครอะ